ดองแล้วมัน
แซ่บเอาหวานหน่อยๆนั่นล่ะ
เสือก็คือข้อลอย
แก้วคงฟานก็มาเลยอ่ะ เขาไม่ปิดเทอมบ่อยที ไม่ทราบอีกแล้วเหรอ หรือเขาเปิดเทอมยังเป็นเขาเขาปิดเทอมตอนไหนวะ ปิดปิดมาแล้ว
เสือฉันข้อตก มันต้องดึงขึ้นข้างหลัง อ๋อ
ก็เลยไปเบสิกได้เสือมันจะว่าต้อง
ทักทายนะคะ
ฉันก็ไม่เคยเห็นยูนิฟอร์มเบสิกเสือ อะไรช่างแต่จริงเขาไม่มียูนิฟอร์ม
เมื่อวานเนี่ยเจียว
ใส่ชุด ชุดทั่วไป
มาได้ว่าเจียวผมเรื่องตาล
เขาไม่มีชุดอะไรของเขาเลยเหรอ
นักเรียนน่ะเหรอ
ไม่เขาไม่มีชุดนักเรียนแต่เขามีบัตรบัตรนักเรียนคล้องคอ
น้องคอ
เพราะว่าเขาต้องสุขภาพเขามากินแต่บกโมสิ
นี่ป้า เนี่ยผมทำตามมาว่ามาใหม่ไป
ตลาดล่างเนาะ
แต่เห็นที่แต่ที่เห็น
เอาไปผ้าเขาหากอย่างเดียวเหรอมั้งอะไรวะ
แต่ที่เห็นมันมีชุดกีฬานะ
เสื้อขาวนะใช่ไหม
เสื้อขาว
กางเกงวอร์มแขน
ติ๊ก
เสื้อขาวแขนน้ำเงิน
แล้วจะเจียวผมใส่น้ำตาลว่านี่ไหม
ฮะ
แจ่วขมหวานก็ใส่แจ่วขมใส่น้ำตาล
เจียวผมใส่น้ำตาลล่ะ
ผู้ใดวะ
อันนั้นไม่ใช่
ใครก่อน
โต๊ะเก่าโต๊ะสิบเด็ก
ว่า
อ๋อสาวสาวสาวอัน แก่งโมฟูนั่นอิงพะยังโมฟูนั่นทางตัวเก่ามาเบิดนั่น
เด็กเขาในนอนหรอ
เจียวขมใส่น้ำตาล
เด็กครบอยู่ น้ำแข็งก็จะมาลายอยู่ ผมน้ำแข็งมาอยู่เรื่อง
แต่ก่อนมาบ่อยอยู่นะผู้ชายกับผู้หญิงผู้ผัวเมียผู้ชายหกผู้หญิงหก นี้ไม่ค่อยเห็น
เหม็นเปลือกมาก
เจ้าก็จะแบบ ผู้ชายแล้วมั้งเขาจะสื่อเยอะสัก
อ๋อสองนาทีผ่านไป เปิดไฟเบิร์ดแหละก็เป็นสีมืดๆวะ
ปิดสันเอื่อยปิดปิดมาเนาะ เปิดกระบอกแจ้
ที่ลดลงลดลงจะคุยตามไทยกินมากก็มาก็มาจะถึงนาทีลดลง มือนาทีอ่ะ
เพิ่มเติมนาทีวะ
นาทีมันนาทีเขาคนอยู่รถ แต่ชั่วโมงนึงเป็นชั่วโมง ชั่วโมงบอกขึ้นมาแต่ละชั่วโมง ที่แต่ชั่วโมงสองชั่วโมง ลงกินมา
แล้วโมงแล้วยามค่ะ ผู้ใดกินหอดถึงมาเด้อเอิ้นเอา
ผมเป็นคนเบิ่งก็ไล่สิกันกับผู้ก่อน ไล่ตั้งแต่สี่ทุ่มถึง ถึงงานสองเขา ถึงฮอดตีสอง
หิวข้าว
เดือนเดียวสองเดือน ผ่าน โอ้โหมันบอกมันรู้ว่าสีเด็กลูกค้าได้ยัง เพื่อนบอกเป็นร้อยนะเพื่อนบอกแต่คนละครับ
หยอก ลูกค้าบ่มีแม่ค้าก็กินตั่ว บอกยายว่าซื้อไว้แกล้มเบียร์ว่าซั้น อ๊ะ เด็กติดมือ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ เข้ามาแล้วทักทายมาได้เด้อ รับชมอยู่ทางใด มาอุดหนุนแม่ค้านำก็ได้จ้า พระรามสองซอยห้าสิบสี่แยกสี่นะคะ ขายลาบขายตำบักหุ่ง แต่ไม่มี ไลน์ แมน มากินกันนะ คนนี่บ่ทันถึงขั้นเนาะ ย่างไปกับโทรศัพท์ก็ยิ้มได้ <laughs>
คอนเทนต์เนาะ
บ่ อิ่มอกอิ่มใจแม่นบ่
มันไม่ใช่ป้าว่านว่ากระเตาไฟยังไง
<laughs>
เนาะคอนเทนต์เนาะแล้วมันไม่ใช่ว่านว่ากระเตาไฟยังไงวะ
นึกว่าจะแน่ <laughs>
มันบอกเข้ากันปักเข้าไปห้องด้วยล่ะ
หิวข้าวอ่ะ
แม่หิวอยู่นี่ เราต้องไปนำกัน เราต้องไซส์เดียวกันถึงสิอยู่นำกันได้
นี่มันต้มเป็ด
กิน ลาบเป็ดต้มเป็ด เข้ามาทักทายได้นะคะ
ใส่ที่แปดเนาะจานนี้เนาะ
อืม
คอนเสิร์ตจะเปิดออกมาเด้อ ขอเวลาจักหนึ่งชั่วโมง
ฮัลโหล มาแล้วมันบ่พอ ฟังน้อยโพด เออ มีแต่ผู้น้อยๆอีก จ้า อ่อมขม ใส่ถุง เอายังเอายัง อืม อ๋อรถคันนี้คือตูดเงื่องแท้ บ่แม่นหัวเงื่องหัวเงื่อง มันแม่นตูดเงื่อง เบิ่งง่ายกว่ามันเห็น ให้เบิ่งข้างหลัง ผู้ใดอยากมามาเด้อ โต๊ะยังว่างจ้า จับจองสถานที่มาเลย แซ่บไหม บ่เหม็นบ่เหม็นน้ำมัน หลา กรอบ มันสิแซ่บ
หืม มันชาร์จแบต เป็นหน้าโล่งๆเหรอ
หน้าเงาๆ
มันชาร์จไม่เข้าแล้วนะ
ตายแล้วเหรอ
เชื่อมต่ออยู่ เอาเธอเชื่อมบ่ ไม่เปิดค่ะ แต่แบตมันยังไม่หมดไงตอนเนี้ย
ง่ายมันเชื่อมแล้ว มันเก็บแบตบ่ได้แล้ว กินขนม เออกิน เกลียดซะนะ ส่งมาเรื่อยๆแล้วลูกค้ากำลังมามาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อย่างเดียวบ่
แม่นข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
จิ้ม
กินอ่างเขาเจ้าเนาะ
โอ้ เป็นคนเบิ่งเด้อเจ้า
ไป
หกคน
เขามาทักทายได้เด้อค่ะเด้อเอาเข้าข้างหลังเป็น creator <laughs> creator ยูทูบ เขาจะเป็นจะเป็นยูทูบเบอร์ สบายดี
ตำกุ้งสดกับคอหมูย่างกำลังมา
ทานที่ร้านเหรอ
สิบโมง
สตู ปลามาอ่อนเลยนะเนี่ย
โอ้
จะใส่ถุงจะทานที่ร้านได้หมด เพราะงั้นน้ำตกหมูนี่ก็บ่มาหาเฮาโดนหรอก นอกใจแล้วบ่จ๊ะ
เอาแบบไหน เอาแบบแซ่บๆหรือเอาแบบบ่แซ่บ ต้มเป็ด
เอาแบบแซ่บ ไม่ต้องแซ่บมากนะ
เอาแบบแซ่บๆหรือเอาแบบบ่แซ่บ
เอาแซ่บพอดีแซ่บ
ยังไงโทรมาน่ะ
เปล่าเด้อเพิ่มพลัง ให้ลูกค้าเขามันบ่ได้กินเขา กินขนมรองท้องก่อนจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฝากเลย <laughs> ฝากหมู่ฝากพวกฝากช่องให้ด้วยจ้าเด้อ ฝากแชร์ฝากอะไรให้หน่อยนะคะ แม่ค้าค่ะแม่ค้าเป็นแม่ค้า บ่แม่นแม่ค้าออนไลน์แม่ค้าตำบักหุ่ง ขายลาบขายก้อย เวลานี้รองท้องก่อนเดี๋ยวลูกค้าเข้าหลายแล้วทุกคนนี้ กำลังจองโต๊ะอยู่ข้างหลังแต่ว่าคนบ่ทันมา มีคนมาจองโต๊ะรอ กินดอกจอกค่ะดอกจอก ดอกจอก แซ่บมัน ทอดใหม่ แม่ค้ามาขายหน้าร้าน บ่แม่นน้ำมัน น่าสิมื้อต่อมื้อ
มาก
แซ่บ หอมงา โรยงาเนาะ
ข้าอยู่บ่แซ่บ
ฮะ บ้าบ่ ต้มเป็ดสิใส่บักขา แม่นพ่อใหญ่น้องเด้อ เดี๋ยวอยากอยากนำแล้ว จอกจอก มันปะ มันเป็นจอกสวยอยู่นะ แต่มันแตกแล้ว แซ่บมัน กินเยอะไปได้ เออ ตำยัง กุ้งสด
โอ้พี่มินกับเจ๊พากันไปหยัง หมุนกอดกัน
อะไรมั้ง
ต้มแบบบ่ต้องใส่
หนูซื้อออกัสค่ะ พี่แต้มนะจ้า ปกติมันบ่ พี่แต้มนะจ้าพี่แต้มไลฟ์สด ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณออกกัน อ่านผิดขออภัยด้วยค่ะมันอยู่ไกลไม่ค่อยเห็น <laughs> ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่ทั้งหลายนะคะ บ่ได้เข้ามาก็ทักทายกันเด้อ ใช่ไปเนาะ
ไก่เขามากเลย บอกว่าจะส่งมาให้กูส่งมาให้กูเนี่ย
มาแท็กซี่มันเด้นั่น ธรรมดาซะที่ไหนอ่ะ ติดแอร์เย็นฉ่ำเลย ก็บอกเขาที่ลาว่ามันเป็นภาพ เพราะว่าฮาลงเลยค่ะ บ่ได้ธรรมดาเด้ ต้มไก่ช่วงนาแลง
ครับ
อุ้ยต้มเป็ดแล้วแล้วติ๊ก ถ้ากินเป็นบ่ต้มเป็ด ตัวนั้นจะกดนะ ท่านเดี๋ยวเราก็เด้ออยู่ หยอกแต่โต บ่หิวข้าวกันบ่จ้า ยังบ่ได้เปลี่ยนอยู่เลย กุ้งสด กุ้งตุ๋ยเหรอ มาเด้อ หนูอะไรนะ <chuckles> หนูอายุแปดขวบ หนูอายุแปดขวบว่าจะ
ยิง ยิงเมื่อกี้แหละเมื่อกี้แหละ
แม่จะสี่สิบแล้วลูก <chuckles> หนูอายุแปดขวบแม่จะสี่สิบแล้วนะลูก <chuckles>
เป็นเพื่อนกันได้ไหม
เป็นเพื่อนกันได้ไหม <laughs> โอ้เข้ามาได้ไงล่ะลูก แม่จะสี่สิบแล้ว สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ สวัสดีเพื่อนใหม่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะลูก <chuckles> ยี่สิบแปดคนดูทักทายกันได้นะคะ ยูทูบเบอร์มือใหม่ <laughs> มีหยังก็แนะนำเด้อจ้าเด้อฝากช่องหน่อยๆนี่นำเด้อ โอ้ยเป็นเพื่อนกันได้ค่ะสาว จะมีเพื่อนรุ่นแปดขวบแล้วนะ <laughs> ตายละ เรียกยายแล้วลูก อนุญาตเรียกพี่พอ เจ้ากินขนมแล้ว เดี๋ยวลูกสิอยากนำ ทักทาย ทักทาย ทักทายนะคะ สิบสามคน เจ็ดคน ลดลงเพิ่มขึ้นมาแล้ว <laughs> ทักทายเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดงานไปพร้อมไลฟ์สดไปนำ
ใต้สอง
เดี๋ยวมีไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ รถแห่มาก็สิปิดเครื่องจ้ะ
กระดูกสอง
เนื้อย่างก้อยคั่ว กลับมาเนี่ย
อืม
ออเดอร์มาแล้วจ้า ทักทายผู้สาว เจ้าบ้านอายุสี่สิบ <laughs> ค่ะ โอ้ยอย่าเว้าดังหลายนะคนอื่นเขาสิรู้เนาะ อย่ากรี๊ดดังเด้ออย่ากรี๊ดดัง บ่ทันได้ฮอดแต่ย่าง สามสิบปลายๆ ผู้ใด มันผู้เธอเหรอเว้ยสักวันรถคุณคุณ <laughs> คือสิมาตะเว้นแท้ ปากสองโอ้ยลุงสาวเสียสนเลยค่ะคุณแฟนปลาสองโคกทักทายนะจ๊ะทักทายเบิดสุขุสุคนนะจ๊ะ
ลาบเป็ดเนื้อย่าง
ฮะเอากาแฟ
กาแฟอีกแล้วถ้าว่าได้กินนอนบ่หลับเลิศ
กินเนื้อย่างให้หลานเด้อน้ำลาย
มันเป็นยานอนหลับชนิดหนึ่งมันบอกาแฟนี่ต่อไปก็สิเป็นสารคนหนึ่งค่ะ
ถ้าไม่กินมันปวดหัวงั้นนอนไม่หลับ
เนาะ
แต่ก็คือตื่นมากกว่าเดิมอีก
ตื่นตาตื่นใจไม่เป็นไรค่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยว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 มีดสิถึกมือกำลังซอยบักเขือเทศจ้าค่ะเริ่มเข้าก็เริ่มเฮ็ดงานเด้อ
ออเดอร์นี้ขอโอนนะ
ลูกค้าเริ่มเข้าแม่ค้าก็เริ่มออกเฮ็ดงานจ้าอ่านหยังบ่ทันขออภัยเด้อจ้าทักทายแม่ค้าค่ะทักทายจ้าทักทายมาใหม่หนูอาบน้ำก่อนนะจ้าอาบน้ำปะแป้งรอนะหอมๆนะ <laughs> เอายังมาทักใหม่เด้ออาบน้ำปะแป้งรอเลยเอาให้หอมๆเดี๋ยวจะไปหอมสักฟอดโอ้จะได้เพื่อนใหม่แปดขวบนะคะเหลือใครบ้างตำอะหยังน้ออุ้ยตำบักหุ่งตำบักหุ่งเป็นแม่ค้าตำบักหุ่งตำบักหุ่งอยู่จ้าผู้บ่าวอายุอาเคียงสี่สิบ <laughs> ทางนั้นก็สี่สิบอยู่บ่ทางนี้ท่านฮอดสี่สิบอยู่เด้บอกอยู่สามสามไปปลายมันสามไปปลายอยู่บ่ทันให้เขาสี่สิบโอ้ยใกล้และล่ะย่างเข้าแล้วล่ะเห็นบ่เว้าหลาย
อ่าแต่
ฮะ เว้าหลายตำบักหุ่งสิบ่แซ่บบ่สิเผาไหมค่ะ ได้แล้วค่ะไอวิวแบงค์อะไรคะแปดสิบบาทจ้ะ ฮะ แบงค์ร้อย แบงค์ร้อยแบงค์ร้อยทอนซาวบาทจ้ะ แปดสิบจ้า นี่ยังไม่ได้บอก พี่น้องมากบอก เลย แสดงว่าได้น้ำ ลองดีได้นั่น เลื่อนอาหารน่ะ กินกับน้ำหวานปะจ๊ะ อ่านบ่ทันขออภัยเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าทักทายมาค้างไว้ได้เด้อจ้า เดี๋ยวจะทักทายทีหลังนะคะ <laughs> กะสิอ่านบ่ทันอยู่ดอกเนาะเพราะว่ามันอยู่ไกลมองบ่เห็น บ่ได้ใช้อีกเครื่องวะ เอามาวางไว้เพื่อที่จะอ่านคอมเมนต์เนาะ
ซื้อสองรายการรับเก้าร้อยบาท ซื้อสองรายการรับเก้าร้อยบาท
ของอะไร
ต่อ
อ๋อ มันแจกไอ้นี่เด้ จะบอกไหมระบุไหมว่าราคา ฉันเห็นมันหมุนขึ้นมาของฉันอยู่
ภายในหนึ่งชั่วโมงนะ
ฉันก็ไปหมุนมันบอกว่า
ต้องซื้อภายในหนึ่งชั่วโมงนี้นะ
เออ สำหรับเฉพาะมื้อนี้บ่บุ ต่อต่อแจกโปรโมชั่น ตักตำบักหุ่งมาเด้อ แวะมาหาได้เด้อผู้ใดอยู่ไกล ซื้อซอยแหน่
ห้องก็เปิด
ว่าซั้นก็สิลงแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ารถแห่มาแล้ว เสียงมันดัง มันสิผิดกฎผิดเกณฑ์อยู่บ่วะ
เฮ้ย นี่ก็
ตายแล้วสิผิดลิขสิทธิ์บ่
ในในสุดคนในพิธีเลย
แบ่งบ่ครึ่ง เสียใจ สองจานพร้อมเสิร์ฟทีเดียว ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ รถแห่มาแล้วเดี๋ยวสิผิดลิขสิทธิ์ของเพิ่นเนาะ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ลงไสล่ะ บ่เป็นงานอีกแล้ว